สวัสดีครับ พี่น้องสุผู้สุคนครับ วันนี้ก็ ลุงหมายพามาเลาะสวนแต่เช้าเลยครับสวนทุเรียนเนาะ มาเบิ่ง ทุเรียนของลุงหมายครับ ปลูกไว้อยู่ในสวนนี่ครับ เอารดน้ำ ให้น้ำครับเดี๋ยวนี้ทันสมัยเนาะ ใส่สปริงเกอร์เลยครับพี่น้องบ่คือสมัยเก่า สมัยเก่านี่ต้องตักน้ำมาหดครับ ใส่ขวดถัง เดี๋ยวนี้ทันสมัยขึ้นนะพี่น้องเอ้ยปลูกทุเรียนปลูกหยังกระซ่างนะครับทุกมื้อ บ่ต้องใส่แรงเลยครับ ใส่สปริงเกอร์อย่างเดียวครับพี่น้อง นี่นะครับปล่อยให้เขา หมุนติ้วติ้วติ้วอยู่นี่นะครับเฮาก็ย่างเลาะเบิ่ง ต้นนั้นต้นนี้นะครับ มือใหม่ครับ หัดปลูกครับพี่น้องครั้งแรกสิได้ผลหรือบ่ได้ผลก็ ติดตามนะครับไผฮู้ว่า ปลูกทุเรียนรักษาจั่งใดแหน่ก็บอก คอมเมนต์มาใต้คลิปให้แหน่เด้อครับ ประมาณมือใหม่หัดขับนะครับ รักษาจั่งใดให้น้ำจั่งใดให้ตอนไหนเวลาใดครับ ช่วยคอมเมนต์มาแหน่เด้อครับ ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ลุงหมาย ปรับปมนาซักครับ เช้ามื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับ สวนทุเรียนครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามและรับชมให้ครับผมสวัสดีครับ